ย้อนกลับไปถามที่เขาให้ไปดูถามเจ้าของบ้านเลยว่าช่างคนนี้เป็นยังไงบริษัทนี้ดีไหมสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับเงินคุณไม่ได้เก็บแค่วันเดียวนะครับคุณไม่ได้เก็บแค่10วันแล้วได้เลย1ปีแล้วได้เลยไม่ใช่นะครับการสร้างบ้านนะครับมันมีขึ้นนะครับ มันก็ต้องมีจบถูกต้องไหม ถ้างั้นการที่เราจะเลือกช่างคนหนึ่งเราต้องศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นช่างหรือตัวบริษัทนะครับต้องดูไงต้องดูผลงานที่เขาผ่านมาแล้วแล้วก็ต้องดูผลงานปัจจุบันนะครับและอะไรรู้ฮะ
In audio.
โอ้โหเสียงสะท้อนเลยนะครับนี่นะฮะวันนี้นะครับพามาชมบ้านทรงปัญญานะครับ3ห้องนอน4ห้องน้ำนะฮะ แค่เห็นข้างหลังก็สวยงามแล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวพาไปชมแม่สวยจริงๆหลังนี้วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรามาส่งมอบบ้านนะครับหลังนี้นะฮะทรงปัญญาอยู่ที่เจ้าหลาวอำเภอ
<laughs> ทำไม
ท่าใหม่จังหวัด
ทำไม จันทบุรี
โอเคมันต้องช่วยกันดินะครับอันหลังนี้ก็จอดรถได้2คันนะครับเป็นรถเก๋งนะฮะอันนี้รถเก๋ง2คันแล้วก็บ้านนี้ก็จะเป็นทรงปัญญานะครับ2มุกนะอันนี้มุกที่1อันนี้มุกที่2เนี่ยทรงปัญญา2มุกถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ชมนะครับเพราะว่าบ้านแต่ละทรงมันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับแต่บ้านหลังนี้ก็คือ4ห้องนอน3ห้องนอน4ห้องน้ำ <laughs> ลืมโอเคเข้ามาชมนะครับก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นระเบียงนะครับนี่ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ที่จอดรถใช่ไหมฮะนี่อันนี้ที่จอดรถแล้วก็ระเบียงหน้าบ้านเดินเข้ามาก็จะเป็นห้องโถง อันนี้ห้องโถงนะครับนี่ไฟสวยงามนะครับฝ้าก็เป็นไฟซ่อนนะครับเป็นดาวไลท์แล้วก็โคมกลางตัวนี้ ห้องนอนก็จะเป็นทั้งหมด3ห้องนอนนี่นะครับนับได้เลย1 2 3นะครับนี่ก็ห้องโถงแล้วก็ไปห้องครัว หลังนี้นะครับออกแบบอยู่ประมาณ1เดือนนะครับก็คุยกับเจ้าของบ้านนะครับเรื่องรายละเอียดเรื่องความลงตัว แล้วผมก็มาสำรวจหน้างานว่ามันลงได้ฟางยาวกี่เมตรนะครับคือจริงเนื้อที่เขาหมดเลยแต่เขาเน้นไว้สร้างบ้านแค่ประมาณนี้ ห้องโถงเนี่ยดูโซนรับแขกนี่เขาก็จะแบบจัดโซนแล้วก็ดูทีวีประมาณตรงนี้ หลังนี้ก็มีกล้องด้วยนะครับอ่ะพาไปชมห้องที่1ก่อนเลย มาห้องที่1นะครับแอน ห้องนี้ก็เป็นห้อง master นะครับห้อง master นี่ใหญ่เลยเห็นไหมหน้าบานผลักบานเปิดนี่นะครับนี่อันนี้บานเลื่อนนะครับนี่เห็นวิวหน้าบ้าน เป็นห้อง master นะครับแล้วนี่ก็เป็นบาน เห็นนะเขาเรียกว่าบานผลัก
อ๋อบ้านพัก
บานผลักเปิดได้90องศาเห็นไหมฮะ 90 องศาปุ๊บนี่ปิดนะครับอันนี้ก็เจ้าของบ้านก็จะเลือกสีเองเลือกกรอบอลูมิเนียมเองกระจกก็เลือกเองนะครับว่าจะอมสีอมอะไรแล้วแต่ อันนี้มันแบบใสปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องน้ำปึ๊บเปิดเป็นห้องน้ำใช่นี่นะครับนี่ช่างกล้องเข้ามาตรงนี้อันนี้ห้องน้ำในห้องนอนนี่ปุ๊บ
อันนี้ห้องน้ำในห้องนอน
นี่มันคือค่อนข้างจำกัดก็เลยเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็ shower อยู่ตรงนี้โซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเห็นไหมฮะ ปุ๊บเห็นไหม อันนี้ก็ยังไม่ติดตั้งเพราะว่าเขาไม่ซื้อมาให้เราแต่มีไฟแล้วนะมีไฟแล้วนะ
อ๋อไฟมันรอแล้วเรียบร้อย
ใช่
เรียบร้อย
แต่เขาถ้าเขาเรียกมาติดตั้งเราก็มาติดให้นะครับ
อ๋อ
เนี่ยแบ่งโซนเปียกโซนแห้งก็เป็นกระจกหรืออะไรก็เดี๋ยวค่อยวางอีกที
อ่า
อันนี้ ในห้องนอนนี่อันนี้น่าจะเป็นห้องลูกสาวเขาถ้าจำไม่ผิดแต่ร้อนมากเลยโอเค อันนี้ห้อง master นะครับนี่ฮะดูงานบัวงานอะไรนะครับดูเข้ามุมสวยๆเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่คือเกี่ยวกับบัวอะไรสวย
จ้างช่างโรจน์นะฮะเนี่ยวันนี้แชร์ก่อนนะกดแชร์นะครับใครแชร์มากๆมาเป็นลูกค้าช่างโรจน์เดี๋ยวแถมไปไม่ใช่ปัญหานะครับออกมาก็เป็นห้องโถงนะครับโอ้ข้างในร้อนมากเลยนะครับอบอู้นี่ขนาดอิฐมวลเบานะนี่ขนาดอิฐมวลเบานะยังร้อนแต่คือในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นอิฐแดงแล้วมันก็ผนังมันก็เป็น2ชั้นเนาะ
อ๋อ อ่า
ผนังอิฐแล้วก็ยังเป็นผนังกระเบื้องอีกมันเลยร้อนมันเลยอบอ่ะมาชมห้องที่2อ่ะมาห้องที่2นะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวอีกนะครับคือเขาเป็นลูกๆเขานี่นะอันนี้ชมวิวหลังบ้านก็จะเหมือนกันเลยนะครับนี่บานผลักบานเปิดนะครับบานเลื่อนเหมือนกันเลยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ
อันนี้จะได้เลื่อน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเลื่อนนะครับเนี่ยเลื่อนเห็นไหม
อ่า
รับลมรับลมรับลม เท่ไหม สุดจริงเนี่ยฮะ
แล้วต้องบอกนะ
บานเลื่อน ข้างหลังติด
ภูเขา
ข้างหน้าติดทะเล
โอ้โห
รวยไม่รวยอ่ะเป็น สุดจริงนะครับหลังนี้สุดรวย เนี่ยนะจะคล้ายๆกันนะครับออกแบบคล้ายๆกันเพราะว่าหนึ่งบ้านมันจำกัดแล้วห้องน้ำมันเยอะ
อ่า
ก็เลยต้องเนี่ยอาจจะเห็นมาดูงานก็เจ้าของบ้านเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลยนะครับเลือกลายถูกใจแล้วก็เทสระบบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่เหมือนกันนะครับนี่แต่ผมรู้เขาเปิดน้ำยังนะอุ้ย เฮียแรง แรงเพราะเรา test ได้หมดแล้วที่เรามาถ่ายเนี่ย คือ test ทุกอย่างแล้วนะครับนี่ น้ำไหลไฟติดนะครับนี่อันนี้ไฟเปิดแล้ว
น้ำไหลไฟติด
ใช่ อันนี้เรา test ไปแล้วนะครับ
เก็บไปแล้ว
เนี่ยฮะก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วก็ให้ชมงานกระเบื้องไปนะครับปึ๊บ คือ test หมดแล้วคืออันนี้ผมมาแค่จบงาน
ลองดู
<laughs> ดูนะครับเนี่ยโอ้โหคมกิ๊บอุ๊ยเชี่ยบาดมือ <laughs> คมเกิน เนี่ยเห็นปะห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย
อืม
เนี่ยเหมือนกันครับแต่อันเนี้ยจะไม่มีเพราะมันอยู่ด้านในสุด
อ่า
ด้านในสุดก็จะมีแค่บานผลักอย่างเดียว จะมีหลุมทุกห้องเลยนะครับนี่ เห็นไหมจะคล้ายกันหมดเลยเหมือนกันเลยดีกว่าไม่ใช่คล้ายอะเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยแต่อันเนี้ยบางอันเข้างี้บางอันนั่งงี้เห็นไหมแล้วก็จะมีกั้น
แต่เหมือนกันอ่า อ่า
ส่วนเปียกส่วนแห้งเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพราะเจ้าของเขาน่าจะเลือกทีเดียวไม่อยากจะเลือกเยอะ
อ๋อทีเดียวทีเดียว
แล้วก็จะมีห้องน้ำรับแขกอยู่ด้านนอกแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวยเนี่ยกระเบื้องก็เป็นลายหินอ่อนหมดเลย สวยงามอันนี้ส่งบ้านไปแล้วนะครับประตูก็เหมือนกันนะครับเลือกลายเนี่ยนะประตูคอนโด
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูครัวดีกว่าสวยกิ๊บเลยโอ้แต่ตรงนี้เย็นนะตรงนี้เย็นเนาะ
ใช่
ตรงนี้เย็น อันนี้เขาก็จะเป็นที่เนี่ยเหมือนกันครับเนี่ยอันนี้เปิดดูลงจอดรถภายนอก ฮะสุดยอดนะ
สุดยอด
นี่อันนี้ห้องน้ำรับแขกเนี่ยเขา
อ๋อนี่
เพราะว่าเจ้าของบ้านนะเดี๋ยวเขาทำรั้วแล้วเดี๋ยวเขาจะต่อออกไปอีกรับแขกก็คือจะอยู่อย่างนี้เพราะว่าเหมือนเขาอยู่กัน3คน
อ่ะฮะ
ทางนั้นห้องน้ำใครห้องน้ำมันเลยคือบ้านนี้ไม่มีเขาแบบว่าแขกคือจะกินเบียร์กินอะไรกินข้างนอกก็จะรับแขกอยู่นี้เลย
อ๋อ
คือส่วนตัวก็คือจะเข้าห้องใครห้องมันเลยพ่อมีลูก2คนน่าจะนะน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะลูก2คนเขาก็ห้องใครห้องมันเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ห้องใครห้องเจ้าของบ้านเลยนะครับ ไปดูครัวนะครัวนี่นะโอ้โหดูนี่ คมกริบนะฮะนี่ โอ้โหดูครัวเนี่ยครับยาวกี่เมตรครับเนี่ย นี่ เห็นไหมโอ้โห ส่วนอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของครัวเนี่ยเราให้เป็นเคาน์เตอร์3 เมตรนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เกินก็จะมีส่วนต่างกันก็ไม่มีอะไรก็คุยกันอันนี้เจ้าของบ้านต้องซื้อมาให้เรานะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย นะครับมันจะเป็นส่วนแยกตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับนี่เปิด เฮ้ยน้ำแรงน้ำแรงอันนี้ก็เนี่ยครับแล้วแต่เลือกครับแล้วแต่เจ้าของบ้านแต่ละหลังไม่เหมือนกันนะครับความถูกใจสีความถูกอะไรเงี้ยมันก็ใช่ไหม
ใช่
เราเลือกไม่ได้แต่ก็ให้เห็นความสวยงามและก็เห็นผลงานของเราที่เราทำนะครับอ่ะมาชมอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบน้ำก็เมื่อกี้ปูปูปูเลยนะ
อ่า ผมไปบ้าง
อันนี้ระบบไฟอันนี้จะเป็นเมนกันดูดนะครับของชไนเดอร์เห็นไหมแยกเป็นห้องเลยนะครับนี่เครื่องทำน้ำอุ่นก็3ห้องนู่นเลยไอห้องนี้ไม่ต้องไงอันนี้ก็ห้องนอน3 4ห้องห้องนอน3ห้อง1 2 3นะครับห้องรับแขกนี่ห้องรับแขกแล้วก็ไออะไรนะประตูไฟฟ้าก็จะมีประตูไฟฟ้ารีโมทอีกนะครับ แล้วก็ห้องอาหารเนี่ยห้องครัวปลั๊กทั้งหมดเนี่ยตัวนี้นี่นะนี่แล้วก็เครื่องแอร์แล้วอันนี้กล้องเห็นไหมฮะไฟกล้อง
อืม แต่กล้อง
คือแยกทั้งหมดเลยที่เราควบคุมภายในบ้านทั้งหมดเราแยกทั้งหมดเลยแยกโซนกล้องเราก็ทำเองนะครับกล้องเราก็ทำเอง
อ๋อกล้องวงจรปิดทั้งโลกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผมเครื่องปรับอากาศ รู้ยังเขายังไม่ได้เสนอมามั้งไอเห็นที่ไฟอันเนี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับคือแอร์นะครับเพราะว่าเหมือนเขาคุยกับช่างไฟไปแล้วว่าให้ร้อยแบบนี้ไว้นะครับอาจจะดูไม่สวยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็รับประกันงานสร้างของเราอยู่แล้วนะครับ
อ่า
อธิบายไงต่อไปออกไปดูห้องน้ำนอกออกไปดูห้องน้ำนอกเรายังไม่ใช่มืออาชีพนะครับต้องเข้าใจหน่อย อ้าวออกไม่ได้ไอ้กล้วยทอดแปลว่าต้องออกนอกหมดเลยนะครับนี่ ไม่ใช่มุกนะไม่ใช่มุกนะผมลืม เป็นคนออกแบบเองนะครับเป็นคนออกแบบเอง อย่างว่านะครับหลังนี้ ส่วนต่างก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของค่อนข้างแพงใช่ก็จะมีหลักแสนหลักแสนแน่นอนแต่ก็มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันแล้วนะครับนี่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำข้างนอกนะครับ ห้องน้ำด้านนอกปุ๊บ นี่นะจะต่างระดับกันนะครับนี่ระเบียงด้านหน้ากับโรงจอดรถด้านนี้ปุ๊บ เสาเนี่ยถ้าตั้งแต่ทำนะต้นหนึ่งเกือบ20,000 กว่านะบอกเลย
ต้นเดียว
ใช่
ต้นเดียว20,000
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะแพงโอ้โหดูนะนี่ถ้าปลั๊กข้างนอกเราจะมีเห็นนะ เหมือนกันน้ำเนี่ยของเรานี่ใช้ดูนะใช้ยี่ห้อนะเนี่ย พานาโซนิกเขาใช้เราก็ใช้ของดีนะนี่ห้องน้ำ อันนี้จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ครับอ่างล้างหน้ากับชักโครกเลยนะครับ ข้างนอกเขาก็จะ เกรดก็จะแค่ธรรมดาทั่วไปไม่ได้แพงมาก อันนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวยงามง่ายหรอกครับก็แค่อยากจะให้เห็นผลงานนะครับว่าเราบริษัทเรานี่มีตัวตนจริงๆทำงานจริงนะครับแล้วก็ทำเสร็จจริงไม่โกงไม่หนีแต่ต้องจ่าย <laughs> ก็ต้องจ่ายครับก็ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องจ่ายนะครับ
หลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้โหตอนนี้ก็น่าจะ3.6 ล้าน 3.7 ล้านนะครับหลังนี้น่าจะนะน่าจะครับน่าจะนี่อันนี้กล่องอะไรนี่นี่กล่องอะไร อ้าวกล้วยทอด อันนี้กล่องอะไรครับ
อ๋อมีที่ฉีดปลวกด้วย
ใช่
มันฉีดยังไงครับมันบางทีอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ มันจะมีน้ำยาอัดไงแต่เขาจะมีหัวมาอัดปุ๊บแล้วอัดเข้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
รับประกัน3 ปีแล้วรับประกัน3 ปีใช่ปะ นี่นะครับอันนี้ก็เนี่ยรอยหมาแล้วเขาเลยต้องกั้นนะครับนี่โอ้ เหนื่อยเหมือนกันที่นี่สุดทางรักนะครับเนี่ยอันนี้ก็ร้านอาหารสุดทางรักเนี่ยเจ้าของบ้านก็บ้านอยู่ด้านในนี้นะครับแต่ข้างหลังเป็นเขาเลยนะครับเนี่ยดู เพราะเรามีตัวตนที่ชัดเจนนะครับ
อ่า
เรามีสร้างและจบจริงนะครับ เรามีขึ้นนะครับการสร้างบ้านนะครับมันมีขึ้นนะครับมันก็ต้องมีจบถูกต้องไหมถ้างั้นการที่เราจะเลือกช่างคนหนึ่งเราต้องศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นช่างหรือตัวบริษัทนะครับต้องดูไงต้องดูผลงานที่เขาผ่านมาแล้วแล้วก็ต้องดูผลงานปัจจุบันและอะไรรู้ฮะย้อนกลับไปถามที่เขาให้ไปดูถามเจ้าของบ้านเลยว่าช่างคนนี้เป็นยังไงบริษัทนี้ดีไหมนะครับดูการเงินดูคำพูดดูทุกอย่าง
อ่า
คืออะไรที่เรานึกได้เราถามได้เราถามเลยนะครับให้มันเป็นข้อมูลให้เราแล้วก็เอาไปเทียบกับหลายๆบริษัทดูแต่ถ้ามั่นใจก็ช่างโรจน์ก็จบอยู่แล้วนะครับ 100% นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับการที่เราจะสร้างบ้านหลังนึงนะครับเงินคุณไม่ได้เก็บแค่วันเดียวนะครับคุณไม่ได้เก็บแค่10วันแล้วได้เลย1ปีแล้วได้เลยไม่ใช่นะครับทั้งนั้นเงินคุณเองคุณเป็นคนเลือกนะครับศึกษาดีๆนะครับอะไรมีความเสี่ยงอะไรนะที่เขาเล่นมุกกัน
การลงทุนมีความ
อะไรนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณาดีๆนะครับอันนี้เรียวๆนะครับเรียวๆนะครับต้องบอกจริงๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วคือส่งงานไปโฟร์แมนผมมาส่งงานไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนาะไม่จ้างไม่ว่ากันนะครับแต่ขอให้เป็นแบบตัวอย่างเนาะให้แบบเฮ้ยคนกำลังอยากมีบ้านนะครับเข้ามาชมเข้ามาแชร์เฮ้ยอ๋อช่างโรจน์ทำแบบนี้กระจกแบบนี้นะครับไฟแบบนี้นะครับพื้นแบบนี้เป็นเอาเป็นตัวอย่างก็ได้ไม่จำเป็นต้องจ้างผมนะครับปรึกษากันก็ได้หรือปรึกษาผมก็ยินดีนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับยิ่งสวยๆยิ่งฟรีนะครับ อันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะจริงผู้ชายก็ฟรีเหมือนกันครับทุกอย่างทุกเพศทุกวัยฟรีหมดนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับเราขายงานเราขายความตัวตนเราขายความเป็นบริษัท KR888 Enterprise นะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นบริษัทชั้นนำของจังหวัดระยองและจันทบุรีให้เจ้าของบ้านมีตัวเลือกและเทียบราคาได้หลายๆเจ้าเจ้าของบ้านจะชอบเจ้าไหนอันนั้นก็แล้วแต่
แล้วแต่เขา
ราคาอย่าไปอิงกันครับเพราะว่าแต่ละบริษัทต้นทุนไม่เท่ากันมือใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ไปในเพจก็ตอนนี้ก็ยังแชร์ไม่เป็นนะครับ <laughs> ยังแชร์ไม่เป็นก็ครึ่งกลับมาทำในรอบ2ปีนะครับรอบ2ปีฝ่าจะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็พยายามจะโชว์ผลงานยังไงผมฝากด้วยนะครับอยากได้ของดีต้องจ้างช่างโรจน์นะครับฝากบริษัท KR888 Enterprise ด้วยนะครับเบอร์โทร0
ศูนย์
ไม่มีใครจำเบอร์กูได้เลยเย้ยเบอร์093นะครับ6517978นะครับเบอร์โทรบริษัทผมโทรหาผมคนเดียวนะครับบอกก่อนไม่มีเจ้าอื่นนะครับจะมีบริษัทที่ตั้งขึ้นมาคล้ายๆกันคือตอง8ไม่เกี่ยวอะไรกับห้องกับผมเลยไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยสักนิดเดียวนะครับถ้าจะเซ็นสัญญาคือต้องช่างโรจน์เท่านั้นนะครับไม่มีใครเซ็นแทนได้นะครับบอกก่อน